รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ เจ็ด นะคะ ซึ่งรายการของเรายังคงเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกทั้งเรื่องเศรษฐกิจและสังคมให้เข้าใจได้ง่ายๆ โดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยเรื่องราวทางการเมืองเรียกได้ว่าร้อนแรงดุเดือดเข้มข้นมากจริงๆนะคะเกิดข่าวการชิงไหวชิงพริบทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นจากพรรครัฐบาลกับฝ่ายค้านพรรครัฐบาลด้วยกันเองหรือแม้กระทั่งนักการเมืองมีปัญหากันในสภาเรื่องการออกกฎหมายนู่นนี่นั่นแม้กระทั่งพี่น้องสามปอล่าสุดก็มีข่าวเช่นเดียวกันว่าลุงป้อมกับลุงตู่สองปอจะแยกกันเดินหรือเปล่าลุงตู่จะออกไปอยู่อีกพรรคหนึ่งไหมแล้วลุงป้อมจะทำพลังประชารัฐต่อไปจะเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าโอ้โหเรื่องราวเยอะแยะมากมายค่ะแต่จริงๆข่าวการเมืองทั้งหมดทั้งมวลนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่ารอความชัดเจนหลังการประชุม APEC ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นับหนึ่งทางการเมือง คำถามก็คือหลายคนบอกว่าในช่วงนี้ค่ะมีข่าวการยุบสภาเยอะแยะเต็มไปหมดจะยุบปลายปีบ้างละจะยุบก่อนการเลือกตั้งไม่กี่วันบ้างละหรือจะอยู่จนครบวาระทางการเมืองคำถามสำคัญที่สุดค่ะก็คือว่าจริงๆเนี่ยจุดหลักที่เราจะต้องดูอย่างไม่กระพริบตาเพื่อที่จะดูว่าเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองจริงหรือไม่อยู่ที่จุดไหนอย่างไรและที่สำคัญการยุบสภาจะเกิดขึ้นไหมถ้าจะยุบจะยุบเมื่อไหร่ ตรงจุดนี้นะคะวันนี้เราจะไปคุยกับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนสำหรับข้อมูลนี้ต้องติดตามในช่วงหน้านะคะพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากนี้ไปหลังจากการประชุม APEC ซึ่งนับหนึ่งทางการเมืองเลยแหละ ที่เขาบอกจะมีความชัดเจนเนี่ย ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ไปจนถึงช่วงสภาชุดนี้หมดวาระ ยี่สิบสาม มีนาคม จะมีความชัดเจนอะไรบ้างข่าวออกมาช่วงนี้เยอะแยะมากมาย จะยุบสภาช่วงนั้นช่วงนี้บ้างละ หรือจะอยู่ครบวาระก็ตามว่าบ้างละ แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีในการยุบสภานะคะ ความได้เปรียบทางการเมืองจะเกิดขึ้นตอนไหนอย่างไร นี่คือปัจจัยสำคัญหรือไม่ และความชัดเจนทางการเมืองคืออะไรหลังจากนี้ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพูดคุยนะคะกับ The Key ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ รองศาสตราจารย์ ดรธนพร ศรียากูลนะคะ ท่านมาในฐานะนายกสมาคมรัฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ธนพรคะ
ครับสวัสดีคุณเมย์ครับ มีอะไรให้รับใช้ครับ
เจออาจารย์ธนพรวันนี้ต้องดูเดือดเลือดพล่านนะคะทางการเมืองเนี่ย
โอ้ยน้ำกำลังเดือดตอนนี้น้ำกำลังเดือดฮะกำลังเดือดฮะ
กำลังเดือดนะคะ อาจารย์ค่ะต้องถามอย่างนี้ก่อนเลยถ้าเราเริ่มนับหนึ่งหลังการประชุม
ครับ
APEC ยี่สิบเอ็ด
ครับ
พฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
อาจารย์คิดว่าเราจะมีความชัดเจนทางการเมืองอะไรบ้าง
หลัง APEC แค่สองวัน
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัย
อืม
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านนะครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง ถ้ากฎหมายทั้งสองฉบับนี้ผ่าน ค่อยพูดเรื่องอื่น
อ่า
ค่อยพูดเรื่องจะยุบสภา ค่อยพูดเรื่องจะเลือกตั้ง
ค่ะ
ค่อยพูดเรื่องใครจับขั้วกับใคร
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้ากฎหมายสองฉบับนี้ยังไม่ผ่านสภายังไงก็ยุบไม่ได้
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้ากฎหมายสองฉบับนี้ไม่ผ่านเนี่ยสภาก็ต้องอยู่ทำหน้าที่ต่อ
อ่า
นะครับ ก็ต้องมีการมาแก้ไขกันใหม่ มาปรับปรุงกฎหมายกันใหม่
ค่ะ
พุ่งตรงคือมานับหนึ่งใหม่
อืม
นะครับ ซึ่งระยะเวลาสภาที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับมันก็จะถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม มีนาคม
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยผมต้องบอกว่าวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกากับวันที่ สามสิบ พฤศจิกาเนี่ยคอการเมืองตาห้ามกระพริบ
ค่ะ
นะครับ แล้วเราหวังว่านะครับทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก็คือว่าจะไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่ามันจะนำไปสู่การเลือกตั้ง แต่เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันขัดรัฐธรรมนูญนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับ ผมเอาฉบับที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ เพราะมันจะมีผลต่อการตัดสินใจของท่านนายกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
อืม
ไม่ผ่านศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบสาม นี่ก็แปลว่าก็ต้องกลับไปใช้อย่างสถานการณ์ที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ก็คือกลับไปใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับเดิม
ค่ะ
ปัญหาคือว่าแต่ละพรรคการเมืองในการเตรียมการเนี่ยมันจะต้องใช้เวลามหาศาล นะครับ คุณเมย์ทราบไหมครับว่าในฐานข้อมูลพรรคการเมืองกกตณวันที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี หกห้า ยังไม่ถึงเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเอาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับที่ใช้อยู่นะครับที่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 ศาลเอาเอาว่าฉบับที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับ จะมีพรรคการเมืองเนี่ยที่มีโอกาสนะครับส่งสสได้ครบสี่ร้อยเขตนะครับมีอยู่ประมาณ ห้าหก พรรคการเมืองเท่านั้นเอง
เพราะอะไรคะอาจารย์คะ
เพราะว่างี้ฮะเพราะว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเนี่ยบอกว่าเราจะส่งสสได้เนี่ยเราต้องมีตัวแทนประจำเขตเลือกตั้ง
อ๋อ
แล้วการจัดตั้งตัวแทนประจำเขตเลือกตั้งเพื่อทำหน้าที่คัดเลือกผู้สมัครเนี่ยทุกพรรคการเมืองจะส่งเขตไหนต้องมีตัวแทนเขตนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เท่ากับว่านะครับพรรคที่อยากจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยอันนี้ผมคิดในแง่ว่าความเป็นไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยเพื่อเป็นการประกันความเสี่ยงเนี่ยควรจะต้องมีตัวแทนประจำเขตเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเอาให้ครบเลยสี่ร้อยเขต
อ่า
คราวนี้เรามาดูข้อมูลว่าแล้ววันนี้มันเป็นยังไง
มีใครบ้างที่มี
ประชาธิปัตย์มีวันนี้สามร้อยสามสิบแปดเขต
ค่ะ
นะครับเพื่อไทยตามมาสามร้อยสิบห้าเขตนะครับตามต่อมาด้วยอันนี้เหลือเชื่อนะครับแต่อันนี้คือฤทธิ์ของท่านอาจารย์สมชัย เสรีรวมไทยมีทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเขต
โอ้เหลือเชื่อเพราะว่าสสสิบกว่าคนแค่นั้นเอง
ตามมาด้วย ฮะตามมาด้วยพลังประชารัฐสองร้อยหกสิบแปดเขต ตามมาด้วยก้าวไกลสองร้อยยี่สิบเอ็ดเขต
ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยภูมิใจไทยสองร้อยสิบสามเขต
อืม
ส่วนพรรคอื่นๆนะครับในตอนนี้นะครับผมขอผมขออนุญาตเรียนไว้อย่างนี้นะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับคอการเมืองจริงๆพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยวันนี้มีตัวแทนเขตอยู่สามสิบ
อืม ค่ะ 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 โอ้โหสามสิบเขต
นะครับ รวมไทยสร้างชาติมีอยู่สิบสาม
รวมไทยสร้างชาติที่คุณพีรพันธ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
นะครับ ใช่ครับ กำลังฮือฮากันอยู่เนี่ยครับ
กำลังว่าลุงตู่จะไปอยู่พรรคนี้หรือเปล่า
ณ วันนี้ส่งสสได้แค่สิบสามเขต
อืม
นะครับแล้วก็สร้างอนาคตไทยเนี่ยยี่สิบเขต
ค่ะ
เราก็จะเห็นเลยว่าพรรคที่เกิดใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะครับที่มีความตั้งใจในการเข้ามาทำงานการเมืองและอยากจะ ร่วมรัฐบาลอยากเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าพูดถึงว่ากฎหมายพรรคการเมืองมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นณ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบสามศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้ผ่านต้องใช้ฉบับเก่าเนี่ยเราก็จะพบว่ามันก็จะมีอยู่อยู่แค่หกพรรค
อืม
ที่มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลได้
ค่ะ
ส่วนที่เหลืออยู่ต้องบอกว่าไม่มีโอกาสครับ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในการที่จะเสนอรายชื่อนายกเพื่อให้โหวตกันในสภาเนี่ยต้องมีอย่างน้อยยี่สิบห้าเสียง
อืม
เพราะนั้นอย่างรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับวันนี้อาจจะบอกว่าจะส่งเทียบเชิญท่านนายก
ใช่
เพราะนั้นท่านนายกก็อาจจะต้องคิดหนักหน่อย ว่าถ้าท่านนายกตอบรับเทียบเชิญแล้วกฎกติกามันเป็นแบบเดิมเนี่ยนะครับท่านนายกณวันนี้ท่านนายกก็อาจจะมีสสอย่างมากที่สุดเนี่ยก็ประมาณสิบสามเสียง
มิน่าท่านนายกชอบพูดว่าหลังเอเปก
ครับ ถูกฮะ
ค่อยมีความชัดเจน
ถูกครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความชัดเจนนะครับทางการเมืองไทยเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นแน่ๆหลังวันที่สามสิบ
ค่ะ อืม อืม
เพราะวันที่สามสิบก็จะเป็นเรื่องอะไรครับเรื่องหารร้อยอ่าถูกต้องไหมครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าหลังเอเปกนี่ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะครับหลังสองวันดูด่านแรกก่อนเลย
พรบพรรคการเมืองใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
เพราะถ้าส่งผู้สมัครไม่ได้ มันก็ไม่ต้องพูดให้การจัดตั้งรัฐบาลนะครับแต่ทำนองเดียวกันถ้าพระราชบัญญัติฉบับแรกผ่านใจชื้น
จบ จบค่ะ อืม
เพราะอะไรครับเพราะก็จะทำให้พรรคการเมืองเนี่ยเขามีความมั่นใจประเด็นที่สองพอวันที่สามสิบนะครับถ้าเกิดพระราชบัญญัติฉบับที่สองผ่านอีกพรรคการเมืองก็จะรู้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ๋อสี่ร้อยเขตแน่นอนเว้ยปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยแน่นอนเพราะนั้นไอการย้ายค่ายการจะ
อืม
แลกโปรโมชั่นจะอะไรมันก็จะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วเมื่อนั้นแหละนะครับ P Key Player หลักๆนะครับจะเจ็ดปห้าส สี่ สี่ช
อืม
มันถึงจะตัดสินใจกันในช่วงนั้น
ถึงจะตามมาเอาสองล็อกที่สำคัญที่เป็นกฎหมายที่จะต้องมีการเลือกตั้งและพรรคการเมืองก่อน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับมันต้องเอาอันนี้ก่อน นะครับผม
แต่อาจารย์คะประเด็นเรื่องของหารร้อยนี่ก็ยังเป็นประเด็นอยู่เพราะกระบวนการที่ผ่านมาอย่างที่เราตามมาตลอดเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันมีประเด็นปัญหาตั้งแต่หารร้อยหารห้าร้อยแล้วมาถึงศาลรัฐธรรมนูญมันจะผ่านได้อย่างง่ายดายไหมคะเนี่ย
ครับ ครับ ผมถึงได้เรียนไงครับว่าความคือถ้าผ่านได้เนี่ย
อ๋อ
ทุกคนการันตีว่า ได้เลือกตั้งแน่ๆ
ค่ะ
แต่ถ้ามันผ่านไม่ได้มันจะมาสู่โจทย์ที่สองต่อว่าแล้วอายุสภาที่เหลืออยู่เนี่ย
จะยังไง
นะครับมันจะมีเวลาเพียงพอที่จะทำกฎหมายนี้เข้าไปใหม่ไหมผมพยายามคิดในแง่ดีนะครับว่ามันน่าจะเรียบร้อย
เออ เร่งได้
แต่เอาไม่ครับว่าผมคิดในแง่ดีก่อนว่า
ศาลรัฐธรรมนูญ
มันน่าจะผ่านนะครับแต่ถ้ามันไม่ผ่านแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมพูดไว้เสมอครับว่า
อ่า
ของแบบนี้ในการประเมินทางการเมืองเราอย่าโลกสวย
อืม อ่า
นะครับเพราะความเสี่ยงมันยังมีอยู่ นะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าการเมืองไทยชัดเจนที่ท่านนายกตอบว่าหลัง
ค่ะ
APEC ท่านนายกไม่ได้โกหก
ค่ะ
เพราะตารางเวลามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
แต่ที่ฉันกลัวมากกว่านั้นคือถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ผ่านกฎหมายทั้งสองฉบับนี้หรือฉบับใดฉบับหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
มันจะเกิดเดดล็อกทางการเมืองขึ้นไหมคะอาจารย์
เอ่อถ้าไม่ผ่านฉบับแรก
อืม
นะครับ
พรรคการเมือง
มันก็หมายความว่างานภาระเหนื่อยจะไปอยู่กับพรรค
เพราะว่าจะมีไม่กี่พรรคอ่า
ผมพูดตรงๆนะ พวกพรรคใหม่ๆเนี่ยหมดสภาพ
จบเลย
คือตั้งตัวแทนประจำเขตไม่ทัน
ค่ะ
พอตั้งไม่ทันก็ส่งผู้สมัคร
อืม
ไม่ได้ แต่นะครับฉบับที่สองเนี่ยนะครับถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยนะครับไอ้เนี่ยถึงขั้นเลือกตั้งไม่ได้
คือถ้าฉบับแรกไม่ผ่านถ้าฉบับแรกไม่ผ่านฉบับสองผ่านมันยังพอไปกันได้
เพราะรัฐธรรมนูญมันแก้ไปแล้วใช่ครับ ครับ ก็พรรคการเมืองจะเหนื่อยอ่า
เพียงแค่พรรคจะเหลือไม่กี่พรรค
ใช่ก็จะเหลือประมาณหกพรรค
อ่า
ที่จะจะตั้งที่ที่จะวนเวียนกันอย่างนี้แหละนะครับ
แต่สมมติถึงแม้ฉบับแรกผ่านก็คือพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ ครับแต่ถ้าฉบับหลังไม่ผ่าน
ฉบับการเลือกตั้งไม่ผ่าน
ก็ต้องไปดูว่าระยะเวลาที่เหลืออยู่ของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับมันพอไหม
สภา อืม
นะครับแล้วถ้านายกตัดสินใจยุบสภาเปี้ยงเข้าไป มันก็จะยิ่งเป็นปัญหาเพราะว่าอะไรครับเพราะรัฐธรรมนูญมันแก้ไปแล้ว
อืม ค่ะ
<laughs> มันแก้ไปแล้วแต่ไม่มีกฎหมายลูก
แล้ว อ่าฮะค่ะ
ถูกต้องไหมฮะกกตที่ไหนจะกล้าจัดเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ อ่า
เพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นสูญญากาศ
เอางี้ดีกว่า ในฐานะที่อาจารย์ธนพรเองเนี่ยก็มีข้อมูลลึก Insight Exclusive เยอะแยะมากมาย
ครับ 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 ครับ
โดยส่วนตัวถ้าดิฉันถามความเห็นอาจารย์คิดว่าจะผ่านไหมคะ
ครับครับ ครับ ผมเชื่อว่าผ่าน
อ่า
นะครับเพราะว่าบรรยากาศในการในการเลือกตั้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าทิศทางของชาติบ้านเมืองเนี่ย
อืม มันต้องไป
มันเดินหน้าไปทางนี้
อืมอืม
นะครับแต่อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าของแบบนี้เนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้เสมอ
ค่ะ
เรายังไม่เคยคิดเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญจะกล้าพักงานท่านนายกประยุทธ์ใช่ไหมครับเพราะนั้น
นั่นอ่าค่ะ
หรือแปดปีศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ยังบอกว่ายังไม่ครบแปดอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นของแบบนี้เนี่ยนะครับในการพิจารณาของศาลเนี่ยท่านก็อาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างแล้วก็ต้องอิงกับเจตนารมณ์ของของตัวรัฐธรรมนูญด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะผ่านไปได้
อืม สมมุติค่ะอาจารย์ว่ากฎหมายทั้งสองฉบับผ่านแล้วเรานำไปสู่การเลือกตั้งสิ่งที่ต้องจับตามองหลัง
ครับ ครับ ครับ
สามสิบ พฤศจิกายนของการวินิจฉัยของศาลคืออะไรคะอาจารย์
ครับผม โอ้แน่นอนครับถ้าหลังสามสิบนะผ่านนะ
อืม ค่ะ
เราก็จะได้เห็นเรื่องอะไรครับเหมือนกับที่เราเห็นกันทุกชุมชนคืออะไรเราจะเห็นตลาดนัดครับ
ค่ะ <laughs> ตลาดนัดนักการเมือง
เอาตลาดเอาแน่นอนฮะ
เปิดขายเซลล์
เพราะตอนนี้เอามันชัดเจนแล้วนี่ครับการที่สสท่านนั้นเนี่ยเป็นสสเก่าหรือมีพื้นที่รับผิดชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็มีโอกาสที่จะรีพีทซ้ำได้พูดตรงคือมันใช้ต้นทุนในการนำไปสู่ชัยชนะเนี่ยมันน้อยกว่า
อืม
ขณะที่เป็นสสอ่าซึ่งยังไม่เคยลงสมัครเลยนะครับหรือลงมาบ่อยครั้งยังไม่ได้สักทีมันก็ต้องใช้ต้นทุนเยอะหน่อย
อืม
เพราะนั้นคนไหนที่มีต้นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเข้าสู่ตลาดนัดการเมืองทุกพรรคก็เป็นที่ต้องการตัว
เนื้อหอมอืม
ถูกต้องไหมครับเพราะว่ามันมีเวลาย้ายพรรคอยู่ใช่ไหมครับแล้วระยะเวลาย้ายพรรคเก้าสิบวันเนี่ยมันยังมีระยะเวลาดำเนินการได้
ค่ะ อืมนอกจากตลาดนัดนักการเมืองความชัดเจนของบิ๊กบิ๊กระดับแกนนำพรรคการเมืองนะคะอาจารย์
ครับผม โอ้แน่นอนครับ ก็พอตลาดมันเปิดใช่ไหมครับบิ๊กบิ๊กก็จะตัดสินใจได้แล้วเอ๊ะฉันควรจะรับเทียบเชิญจากพรรคไหน
อืม
ก็ต้องดูว่าพรรคนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่
ค่ะ
เราลองคิดดูนะครับว่าสมมุตินะ ถ้าเราเป็นลุงตู่ จะตอบรับเทียบเชิญจากพรรคไหนเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดผมก็ต้องมั่นใจก่อนว่าเฮ้ยพรรคนั้นเนี่ยนะ
อืม อืม
มันจะต้องได้สสมากพอสมควร
ค่ะ
ที่ทำให้ผมสง่างามนะ
อืม
อย่างน้อยก็ไม่ควรจะได้
ค่ะ
ต่ำกว่าที่สอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าเราเอาเกณฑ์การจัดตั้งรัฐบาลปีหกสองเราจะพบว่าอันดับหนึ่งคือเพื่อไทย
ใช่ ใช่
อันดับสองพลังประชารัฐ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้น ลุงตู่ก็ต้องคิดแบบเดียวกันนะครับว่าเฮ้ยฉันจะตอบรับเทียบเชิญไหนนะ พรรคพรรคนั้นเนี่ยนะครับเอาขี้เหร่ที่สุดนะ ได้สสมาก็ไม่ควรต่ำกว่าลำดับสาม
ค่ะ
เพราะถ้าต่ำกว่าลำดับสามเนี่ยสวเหนื่อยครับ
ก็ไม่ช่วยแล้ว
ต่อให้มีสวสองร้อยห้าสิบ
<laughs> ใช่
ผมเป็นสวผมก็ต้องคิดหน่อย
ค่ะ
โอเคครับมันอาจจะมึนๆยกมือให้กันได้แต่ว่ามันจะเละด้วยกันหมด
อืม
ในสองร้อยห้าสิบท่านผมไม่เชื่อว่าทุกท่านพร้อมจ่ายกับลุงตู่
อืม
จะมีบางท่านและหลายท่านจะไม่ร่วมจ่ายด้วย
ค่ะ
เพราะอะไรฮะเพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นต้นทุนชีวิต
อ่ะใช
นะครั่บเพราะนั้น ลุงตู่ก็คงคิดแบบผมนี่แหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเทียบเชิญจากไม่ว่าพรรคไหนนะครับเอามาเทียบเชิญลุงตู่เนี่ย
อืม
ก็ต้อง
อืม
อยู่ในวิสัยที่ลุงตู่คาดการณ์ว่าเฮ้ย เขามีโอกาสที่มาได้อย่างน้อยเป็นพรรคลำดับสามนี่อย่างน้อยนะจะจะให้ดีต้องไม่เกินที่หนึ่งที่สอง
ค่ะ ต้องสอง ใช่ สามก็เริ่มแบบอืม
เพราะถ้าหลุดสองนี่ อาการไม่ดีแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าปาสามนะครับถ้าห่างสองเยอะๆจบเพราะนั้นผมต้องบอกว่าชัวร์ๆที่หนึ่งกับที่สอง
ใช่ ดูไม่น่าเกลียด
ดูไม่น่าเกลียด
<laughs>
ดูดูแบบอ่ะอ่ะมันพอไปได้
สูสี สูสียังสู้กันได้
แต่พอไหวพอรับกันได้
ค่ะ
นะครับคือถ้ามันค้านสายตาชาวบ้านมากๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาอย่างอื่นตามมานะครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ คุยกับอาจารย์ธนพรศรียากูลค่ะ ประเด็นก็คือว่าต้องจับตาคือ หลักใหญ่ใจความเลย ยี่สิบสาม และ สามสิบ พฤศจิกายนนี้กับศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
และพระราชบัญญัติประกอบกฎหมายรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งกับพรรคการเมืองสองฉบับที่สำคัญมาก ถ้าผ่านไปแล้วถึงจะมาดูว่าตลาดนักการเมืองเปิดไหม บิ๊กการเมืองจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรก่อนปีใหม่ค่ะหลังจากนั้นวันยุบสภาหรือไม่ยุบสภาหรือจะครบวาระตามมา
ครับ
แต่พักสักครู่ช่วงหน้า UNLOCK ของเราเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์ธนพรดีกว่าค่ะว่าอาจารย์คิดว่าจะยุบสภาช่วงไหนอย่างไร จะยุบไหม หรือว่าจะอยู่จนครบวาระ แล้วตอนนี้พรรคไหนต้องโฟกัสพรรคไหนได้เปรียบ อะไรที่ต้องจับตามอง สักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ และก่อนที่เราจะไป unlock ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการก่อนค่ะ และถ้าคุณผู้ชมตอบถูกนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือที่มีชื่อว่าข้อมูลและสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น โดยดร.สิริวัล หัสรังสีนะคะ และคำถามสัปดาห์นี้เราถามไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชม เราถามว่าอำนาจการยุบสภาตามรัฐธรรมนูญนั้นเป็นอำนาจของผู้ใด ระหว่างข้อที่หนึ่ง นายกรัฐมนตรี และข้อที่สอง ประธานสภาผู้แทนราษฎร ทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยค่ะ ช่วง Unlock ประเด็นค่ะ คุณผู้ชมยังอยู่กับอาจารย์ธนพรศรียากูล ให้อาจารย์ฟันธงดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
ครับ ฮะ
ยุบสภาหรือไม่ยุบ ยุบเมื่อไหร่อย่างไร
ตอบเลยว่าไม่ยุบ
ไม่ยุบสภา
อยู่จนครบวาระ
อยู่ครบวาระมันมีเวลาที่ต้องสสต้องย้ายพรรคก่อน เก้าสิบ วันมันนานเกินไปหรือเปล่าคะ
เอาไม่เป็นไรครับนานก็ไม่มีปัญหาตลาดนัดมันเปิดเขาก็ไม่มีใครปิดปิดปิดบังๆกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับคือการย้ายเก้าสิบวันเนี่ยข้อดีกับสสเนี่ยมันมีมากกว่าข้อเสียนะครับเพราะอะไรฮะเพราะเมื่อเราย้ายพรรคเนี่ยเรามีเวลาในการไปอธิบายกับชาวบ้าน
ค่ะ อื
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ไม่ยุบนะถูกแล้วนะครับแล้วผมจะบอกว่าแล้วลุงลุงตู่เนี่ย
ม อืม
ก็ไม่ยุบจริงๆ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะเราก็ต้องดูภูมิหลังของลุงตู่
ค่ะ
ทหารราบเนี่ยครับเขาสู้จนตัวตาย นะครับอันนี้มันเป็นหลักนิยมของอาชีพลุงตู่เขา
อ๋อ ค่ะ แต่บางคนบอกว่าอาจจะยุบก่อนครบวาระสักวันสองวันสามวันแต่ได้สิทธิ์ไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
ไอ้ตรงที่บอกว่าสามสิบวันเนี่ย
<laughs> คือจะบอกว่าถ้ายุบสองวันก่อนที่จะหมดวาระเนี่ยนะครับมันไม่มีประโยชน์อะไร
ค่ะ เออ
นะครับไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกพอหลังสามสิบพฤศจิกายนตลาดนัดการเมืองมันเปิดล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับมันไม่มีใครต้องมาปิดบังอะไรนะครับ
อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์ฟันธงเลย
ไม่ยุบครับ
อยู่ครบวาระแน่นอน
ครับผมครบวาระครับผม
เอางี้ดีกว่าจะมีการเลือกตั้งใหญ่เกิดขึ้นไหมคะอาจารย์
ครับ ผมเชื่อว่ามีนะ
อืม
นะครับแม้ว่าผมจะเป็นคนพูดเองว่าเรายังมีความเสี่ยงใช่ไหมครับแต่ในฐานะที่เราก็อยากเห็นชาติบ้านเมืองเดินหน้านะครับผมเชื่อว่ามี
ค่ะ อืม
นะครับเชื่อว่ามีแล้วก็คิดว่าเรามาในทิศทางที่ถูกต้องที่ไปสู่จุดนั้น
เราจะไม่ต้องอยู่ยาวกันจนแบบเมื่อไหร่กฎหมายเลือกตั้งจะเสร็จอย่างที่อาจารย์บอกในเบรกเบรกที่แล้ว
ผมพูดตรงๆว่าในเครือข่ายของ ระบอบประยุทธ์เนี่ยมีความคิดเช่นนี้
ค่ะ
แล้วก็มีความพยายามจะทำเช่นนี้
ค่ะ
ยิ่งมีความพยายามจะทำเช่นนี้เนี่ยพวกเราในฐานะที่ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดเนี่ยก็ควรจะต้องออกมาช่วยกันส่งเสียงว่าเฮ้ยกระบวนการการเดินหน้าของชาติบ้านเมืองด้วยกระบวนการการเลือกตั้งเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยสันติวิธีที่สุดแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ
อ่ะ ถ้าตลาดการเมืองเปิด
ครับ
ถ้าการเลือกตั้งใหญ่มีแน่นอน
ครับ
เอาแล้วแถมครบวาระด้วยอะ
ครับ ครับ
ตอนนี้หลายคนจับตามองมากเลยเรื่องพี่น้องสองปอลุงป้อมลุงตู่เนี่ย
ครับ <laughs> ครับ ครับครับผม
ยังจะเดินไปด้วยกันไหม หรือแยกกันเดินรวมกันตี หรือแยกกันไปเลย converge กันไปเลยคะอาจารย์
เอาประเด็นที่หนึ่งก่อนนะครับ convert กันเลยเนี่ยไม่มีหรอก
พี่น้องสี่สิบ
นะครับ
กว่าปี
คือยังไงไม่มีทางคือเรื่องนี้จบไปเลย
ค่ะ
นะครับสองเนี่ยนะครับแยกกันเดินรวมกันตีไหมมันก็ต้องอยู่ในคำพูดที่ผมเคยใช้เสมอว่านะครับพวกเดียวกันแต่คนละพรรค
อืม ค่ะ
บางทีมันอาจจะดีแต่มันอาจจะดีกว่าพรรคเดียวกัน แต่คนละพวก
อืม
แต่ถ้าพูดตรงๆนะครับถ้าดูตามข้อมูลพื้นฐานที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับแล้วก็ดูตามกติกานะครับถ้าผ่านศาลรัฐธรรมนูญมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พลังประชารัฐเนี่ยก็ยังอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบกว่าสำหรับลุงตู่ที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกอย่างมีศักดิ์ศรี
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้เปรียบกว่ารวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
นะครับอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถ้าเราไปดูผลการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับ
อืม
ในพื้นที่ที่เป็นภาคใต้ซึ่งเกิดกระแสรวมไทยสร้างชาติเรียกร้องลุงตู่เนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยเดิมเนี่ยได้มา สิบสาม ที่
ค่ะ
ขณะที่ภาคกลางตะวันออกตะวันตกเนี่ยนะครับไม่รวมกทมเนี่ยพลังประชารัฐได้มาถึง ห้าสิบแปด เก้าอี้
ค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าลุงตู่นะครับ ไปต่อทางการเมือง ต้องเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยโอกาสที่ สง่างามอันเนื่องจากการเสนอชื่อของพลังประชารัฐเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับลุงตู่มากกว่า
อาจารย์พรรคอื่นล่ะคะ เราต้องจับตาไหม เพราะเอาพูดถึงคุณอนุทินเอาจริง
ครับ
อย่างภูมิใจไทยก็มีแต่คนบอกว่าเขาเห็นเงียบๆแบบนี้เขาอาจกำลังก่อสร้างขุมกำลังเพื่อจะเป็นนายกครั้งหน้าไหมเพื่อไทยจะแลนสไลด์ประกาศแลนสไลด์แล้วจะต้องกวาดเข้ามาสสจะร่วมกับพลังประชารัฐอีก
ครับ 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 ฮะ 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 ครับ ครับ เอาแบบชัดๆเลยนะ ภูมิใจไทยเนี่ยใช้เงินเยอะที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่ามีเขาเรียกว่ามีมีเทคนิควิธีนะครับที่ตอบความต้องการของผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับอันนี้
สส ค่ะ
ผ่านไปก่อน
ค่ะ
เพื่อไทยยังไงก็ไม่แลนสไลด์
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวันนี้แฟนคลับของเพื่อไทยเนี่ยมันถูกซอยย่อยไปเป็นของก้าวไกลด้วยไปเป็นของเสรีรวมไทยไปรวมพรรคเครือข่ายเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะครับคราวนี้สมการที่ทุกคนอยากเห็นเนี่ยนะครับก็คือเพื่อไทยกับ ก้าวไกลนะครับมามากอดคอกันจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันมันก็ดูเหมือน happy ending แต่ในความเป็นจริงอ่ะไม่มีทาง
อืม
นะครับเพราะว่ากอดคอกับก้าวไกลเนี่ยนะครับ เจ้าของพรรคเพื่อไทยเขาจะกลับประเทศไม่ได้
ค่ะ
นะครับสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เห็นคือ เพื่อไทยกับพลังประชารัฐจับมือกันตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
มันจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อเกิดได้ครับ
เพราะว่าคุณหมอชลน่านหรือว่าแหมข่าวมันแพรมออกมายาวมาก
คือการเมืองทุกอย่างมันคือโอกาสของความเป็นไปได้
อืม เขา
บางทีสิ่งที่เราเห็นว่าวันนี้เขาดูเหมือนจะไม่คุยกัน นะครับวันข้างหน้าเขาก็คุยกัน
สงสัยมากว่าแล้วแฟนคลับของเพื่อไทยจะไม่เสียคะแนนเหรอคะถ้าบอกไปรวมกับพลังประชารัฐเนี่ยอาจารย์
ครับ ก็อยากเป็นรัฐบาลหรือเปล่าล่ะฮะ
อ่า
หลัก ง่ายๆก็ต้องถามแฟนคลับของเพื่อไทยว่าเราจะยอม เราจะยอมเป็นฝ่ายค้านอีกสองปีหรือสี่ปีไหม
ค่ะ
นะครับแค่นี้เองง่ายๆถ้าอยากเป็นรัฐบาลตัวเองแลนสไลด์ไม่ได้ก็มีอยู่สองสมการ
อืม
ถ้าจับกับก้าวไกลไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของพรรคจะกลับบ้านไม่ได้
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีทางเลือกอะไรเยอะก็ต้องจับกับพลังประชารัฐ
เพราะเพื่อไทยอย่าลืมว่ามีเสียงสวอีกสองร้อยห้าสิบเสียงที่ไม่สามารถที่จะต้องแลนสไลด์เท่าไหร่
ถูกครับ ถูกครับถูกครับคือถามว่าทำไมไม่จับกับภูมิใจไทยเราอย่าลืมนะครับว่าถ้าภูมิใจไทยมาตามกระแสร้อนๆแรงๆนะครับซึ่งอาจจะถึงจริงๆสักร้อยนึงเนี่ย
สามร้อยกว่านะคะอาจารย์
เขาเรียกว่าไซส์ของภูมิใจไทยมันใหญ่ไป
อืม
นะครับแต่ถ้าจับคู่กับพลังประชารัฐใช่ไหมครับและอาจจะรวมกับพรรคกลางๆอีกสักพรรคสองพรรคการจัดรัฐบาลมันจะง่าย
ค่ะ
อันนี้คือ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 วิธีคิดในการจัดตั้งรัฐบาลแบบ realistic นะครับแต่การจัดตั้งรัฐบาลในในในความต้องการน่ะผมทราบดี
ค่ะ
นะครับว่าว่าแฟนคลับก็อยากเห็นอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
อยากจะได้แบบไหน ค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ที่มีการวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกับอาจารย์ธนพรศรียากูลณวันนี้นะคะการเมืองเนี่ยเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ใช่ครับครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งสำคัญจริงๆต้องรอดูศาลรัฐธรรมนูญ ยี่สิบสาม และ สามสิบพฤศจิกายนนี้ก่อนหลังจากนั้นจะชัดเจนสุดๆเลยค่ะแต่วันนี้เราเอาเรื่องนี้มาตีแผนเล่าให้คุณผู้ชมต้องจับตามองอย่ากระพริบตาจุดไหนอย่างไรเท่านั้นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเรารองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลที่มาเป็น
ต้องครับ
The Key ให้เราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะและทั้งหมดนี้คือรายการ
ครับผมสวัสดีครับ
The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ The Key ได้ใหม่อีกครั้งในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์ธนพรดิฉันชนิดนันท์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ